โอเค นักศึกษาทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่คลาส photo นะฮะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของสี แล้วก็การวาง composition
แม่งเอ้ย
เฮ้ย เป็นห่าอะไรเนี่ย
ไอ้ เหน่งน้อยกินกล่องแก้วนี่แม่ง อยู่คณะอะไรวะ
เอ้า ถ้ามึงอยากรู้มึงก็เข้าไปดูหน้าโปรไฟล์มันดิ
กูว่า แม่งอยู่ไอทีวะ
อ๋อเหรอ แล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไม
ก็แม่งอะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์ไอ้นมจืด ว่า น่ารักจังครับ ชอบครับ อยากจีบมีแฟนยังครับ ดูแม่งดิ
อ๋อเหรอ นี่ มึงห่วงเขาขนาดนั้นเลยเหรอ มึงเป็นพ่อเขาเหรอ
อย่างกูอะไม่ใช่พ่อเว้ยกูอะเป็นเว้ย
หมายถึงว่า เป็นผัวเขาอะนะ เสือก โอ้โห ความรักมันทำให้คนเป็นขนาดนี้เลยอะเนาะ ไม่เข้าลงเข้าเรียนไปหาแต่ความรัก ใช้ไม่ได้ สู้สมชาติคนนี้ก็ไม่ได้เลย
ทำไมทุกคนยังไม่เลิกมองเราอีกอะพ่าย
มึงไม่ต้องสนใจหรอกเว้ย กูดีใจนะเว้ย กูมีเพื่อนหล่อ
ฮะใครหรอ
เออช่างเหอะ กินข้าวกินข้าว อืม อันนี้อร่อยว่ะ
เอ๊ะ หรือว่าเราจะหล่อนะ
กูจะบ้าตาย เพิ่มหน่อยดิ
มาช้าจังวะ
เอ้าป้าบ
อาจารย์ไม่เพิ่งปล่อยไอ้ดิ เทอมนี้กูไม่น่าลงตัวแปลกๆเลย รู้เงี้ยเรียนกับพวกมึงดีกว่า
ไหมกูบอกแล้ว ไม่เชื่อกู
เฮ้ย เอ้าพระเอก
ทำไมมึงเอาถุงดำออกแล้วอ่ะ
ก็เราเห็นว่าฝนไม่ตกแล้วนี่
ตกดิก็พยากรณ์ก็บอกอยู่ว่าฝนมันจะตกอ่ะ
นี่เปรต
กูชื่อพระเอก
ไอ้ผีเปรต มึงเอาสมองส่วนไหนมาคิดวะฮะที่จะหลอกเพื่อนกูอะ ฮะ ถุงดำหาเหวอะไรของมึง บ้านกูไม่เห็นมีใครเขาทำ
แถวบ้านกูเขาก็ทำกันเต็มอะ มึงก็ดูเพื่อนมึงดิ
อะไร
ไม่รู้ คุณหญิงแม่ปล่อยออกจากบ้านได้ไง
อ้าว อ้าว แล้วมึงเสือกอะไรกับเพื่อนกูอ่ะ กูเนี่ย เป็นคนไปคุยกับแม่มันให้เองว่าให้ใส่คอนแทคเลนส์ได้
แล้วมึงเสือกทำไมวะ
ก็พวกมึงอะไม่ดูแลเพื่อนมึงเลย
ไม่ดูแลเขาหรอฮะ
โอ้ยใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะพี่
กูดูแลอยู่แล้วเว้ย ไม่ดูแลเหี้ยอะไร กูดูแลไม่ให้พวกจันไรมาตอมอยู่แล้ว มึงอะคนแรกที่คนต้องไป
กูเหรอ
เออ
กู มึงดูนี่ ไอเหน่งน้อยกินกล่องแก้วเลยเนี่ยมึงดูมันเม้น มึงดู
เออกูเห็นละแม่ง หน้าโมโหชิบหายเลย
เล่นแม่งเลยดีป่ะ
เออเอาดิ มีของไหม
มี
เฮ้ยมึงมีอะไรมึงหยิบมาเลย เฮ้ย
ใจเย็นนะ
เอาไงดีป่ะ พวกมึงอ่ะต้องขอบคุณกูนะเว้ย ที่กูดูแลไอ้นมดีขนาดเนี้ย
ขอบคุณเหี้ยอะไร
อุ้ย ได้ทีเอาใหญ่เลยนะมึงเนี่ย
เมื่อกี้มึงจะไปกับกูเลย
ใครบอกไปกับมึง
อะไรวะ เซ็งเลย
มึง ทำไมแม่งต้องมันหนีด้วยวะ คือทุกอย่างแม่งแบบโอเคหมดเลยเว้ย มันติดเรื่องเดียวจริงๆอะ คือเรื่องถ่ายโน้ตอะ
ทำไมวะ มึงไม่โอเคเหรอ
เป็นมึงโอเคเหรอ มีคนมาเห็นรูปโป๊แฟนมึง ในที่สาธารณะเนี่ยนะ ได้วะ
แต่มึงยังไม่ได้เป็นแฟนเขา
อ๋ออันนั้นก็รู้ค่ะ อนาคตไง
คิดไปใหญ่คิดเกินละ
คิดบ้าง
แต่กูถามจริงๆนะเว้ย มึงอยู่กับเขาแล้วมึงมีความสุขปะ
อืม
นั่นแหละ
ผมจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ ถ้าคุณจะกินแก้วเนี่ย
ผมไม่ได้สั่ง
บอกให้กินก็กิน แล้วก็รีวิวด้วย
การที่คุณทำแบบนี้เนี่ย เข้าข่ายความผิดมาตรา 309 ผู้ใดข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการสิ่งใด ไม่กระทำการสิ่งใด หรือจำยอมต่อสิ่งใด โดยทำให้เกิดความกลัว หรืออันตราย ต่อชีวิต ร่างกาย เสรีภาพ ชื่อเสียง หรือทรัพย์สิน ต้องระวังโทษ จำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำ แล้วก็ทั้งปรับ
แล้วที่มาคอมเมนต์ว่าเรื่องรสชาติอะคิดว่ามันถูกต้องเหรอ ฮะ
คอมเมนต์อะไรอ่ะ
นี่ไง
แล้วลูกค้าไม่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นหรอครับ
ก็แค่แสดงความคิดเห็นอย่างเดียวก็ได้ แต่เนี่ยลากมาอีกเป็นพันคนคืออะไรวะ ฮะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณคิดยังไงอะแต่ในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าประจำร้านนี้เนี่ย ผมยังชอบร้านนี้อยู่ แต่ตอนนี้ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ายังชอบอยู่เปล่า และไม่รู้ว่าจะอยากมาอ่านหนังสือที่นี่อยู่หรือเปล่า
ไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาใครแคร์ร้านเนี้ยไม่ต้องการลูกค้าแย่ๆแบบนี้หรอก
ไปเถอะแจน
เออไปเลยวันหลังไม่ต้องกลับมากินอีกนะเว้ยอยากทำแล้วก็ทำและที่โพสต์ไว้อะก็โพสต์ไว้อย่างนั้นแหละให้ร้านแม่งเจ๊งไปเลย
ไอ้จืด เฮ้ย
เปิด